เธอนี่ไม่เปลี่ยนเลยนะ
แน่นอนจ้ะ ฉันสวยไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว
ฉันหมายถึงปากกับนิสัยของเธอต่างหาก
หืม ปีเตอร์ ปากปีจอจริงๆเลย คอยดูนะ ถ้าฉันได้เป็นเลขาที่นี่เมื่อไหร่ แกโดนดีแน่
โอ้ยเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้ย แล้ววันนี้มีนัดสัมภาษณ์อีก จะสายไหมเนี่ย
เอ้าท่านประธานนี่ ท่านประธานคะรถเป็นอะไรเหรอคะ
เอ้าคุณมี่ รถผมมันเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
แล้วทำไมท่านประธานไม่ใช้ได <laughs> หนูล้อเล่นนะคะให้หนูช่วยดูไหมคะ
นี่คุณมี่อารมณ์ดีแต่เช้าเลยนะ
หนูเป็นแบบนี้ทุกวันละค่ะ ไหนคะมันเป็นอะไร
ผมว่าแบตมันน่าจะหมดมั้งผมไม่ได้เปลี่ยนแบตนานแล้วด้วย
ถ้าอย่างนั้นท่านประธานติดรถมี่ไปก่อนไหมคะมี่ไปส่ง
แน่ใจนะคุณมี่ผมไม่ล้มแน่นะ
ไม่ล้มแน่ค่ะหนูน่ะสายลุยไม่คุยให้เสียเวลา
อ่าไปก็ไป
ขึ้นเลยค่ะไม่ต้องกลัว เกาะแน่นๆนะคะ
อ่าอย่าให้ล้มแล้วกัน
ใครโทรมานะ ว่าไงแก จริงเหรอ เออ ว่างๆ ยังไม่ถึงเวลาสัมภาษณ์น่ะ อ่าอ่าว่ามา มีอะไร
เอ้าคุณมี่ จะจอดทำไมครับ
คือหนูจะจอดให้อาหารน้องหมาตรงนี้ค่ะเอ่อท่านประธานขับรถไปก่อนนะคะเดี๋ยวหนูตามเข้าไปค่ะ
อ๋อโอเคครับได้ครับได้ มา
โชคดีนะคะ
โอเคครับงั้นผมไปก่อนนะ
น้องหมามาแล้วพี่เอาข้าวมาให้
โอเคแก คนจนๆแบบนั้นอย่าไปให้ค่ามันเลย จ้ะ เออแก ใกล้ได้เวลาแล้วอะฉันต้องไปก่อนนะ จ้า
ะ
แล้วใครเอารถมาจอดตรงนี้เนี่ย เขาห้ามจอดนะ ไม่รู้ได้ไง
ใครทำอะไร บีบแต่ซะเสียงดังเลย
เออขอโทษนะครับคุณ ทราบไหมครับว่ารถคันสีแดงคันนี้รถใคร
รถฉันเองแหละ มีอะไรเหรอ
ไม่ได้นะครับ ตรงนี้มันที่จอดสำหรับมอเตอร์ไซค์ ถ้าเป็นรถใหญ่ต้องไปจอดอีกที่นึงนะครับ
แกเป็นใครเนี่ย ถึงมามีปัญหากับฉัน
ผมไม่ได้อยากจะมีปัญหาหรอกครับ แต่มอเตอร์ไซค์ของผมมันไม่มีที่จอด ว่าไงครับ รบกวนช่วยไปเลื่อนรถให้ผมหน่อยได้ไหม
อ๋อ ฉันรู้แล้ว ก็ว่าอยู่ทำไมหน้าคุ้นๆ ที่แท้ก็ปีเตอร์ ลูกภารโรงนี่เอง
เธอ ป้านันเหรอ
ก็ใช่นะสิ ไม่คิดเลยนะ ว่าจะมาเจอกันที่บริษัทหรูๆแบบนี้ แล้วนี่ทำงานอะไรอยู่อะคนสวนหรือว่าคนเก็บขยะ
เธอนี่ไม่เปลี่ยนเลยนะ
แน่นอนจ้ะ ฉันสวยไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว
ฉันหมายถึงปากกับนิสัยของเธอต่างหาก
หืม ปีเตอร์ ปากปีจอจริงๆเลย คอยดูนะ ถ้าฉันได้เป็นเลขาที่นี่เมื่อไหร่ แกโดนดีแน่
อะไรนะ นี่เธอมาสมัครเป็นเลขาที่นี่เหรอ
ก็ใช่นะสิ ทีนี้แกก็คงจะรู้แล้วใช่ไหม ว่าควรจะปฏิบัติกับฉันยังไง
เอ้ายังไม่เข้าทำงานอีกเหรอคะ
อ๋อ ยังอ่ะ พอดีมีเรื่องนิดหน่อย
วายวายไอ้ลูกพานลงมีสาวกับเขาด้วย นี่เธอ ไม่ทราบว่าเธอใช้ตะตุ่มเลือกเหรอจ๊ะ
อะไรเหรอคะ
ก็แฟนเธอไง เธอไม่รู้เหรอว่าสมัยเรียนน่ะ มันเป็นลูกภารโรง
เอ้าคุณเป็นเพื่อนกันเหรอคะ
ฉันก็ไม่อยากนับมันเป็นเพื่อนเท่าไหร่หรอก เพราะว่าฉันคบแต่เพื่อนรวยๆเพื่อนจนๆแบบเนี้ย ฉันไม่อยากคบหรอก
นี่คุณพอได้แล้ว คุณรู้ไหมว่าคุณพูดอยู่กับใคร นี่เขาเป็นถึง
พนักงาน ผมเป็นพนักงานอยู่ที่นี่
ก็แค่พนักงานกระจอกกระจอก ฉันไปดีกว่า ไม่อยากฟังพวกชนชั้นต่ำสาธยายให้มากความ
คุณปีเตอร์คะ ทำไมคุณไม่บอกเขาไปล่ะคะว่าคุณเป็นประธานบริษัท
ผมมีวิธีของผมแน่ เดี๋ยวคุณเอาของไปเก็บ แล้วตามผมมานะ
ค่ะค่ะ วิธีอะไรของเขานะ
สวัสดีครับ คุณปาหนันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เอ่อ คุณ
ผมกันพศครับ เป็นผู้จัดการที่นี่
อ๋อค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะคุณกันพศ
คุณพร้อมสัมภาษณ์ไหมครับ
พร้อมค่ะ สัมภาษณ์ตอนนี้เลยไหมคะ
อ๋อ รอแป๊บนึงนะครับ พอดีว่าคนที่เขาจะมาสัมภาษณ์คุณเขายังไม่พร้อม
อ้าว ไม่ใช่คุณกันพศหรอคะที่จะมาสัมภาษณ์
ไม่ใช่ครับ ท่านประธานเขาจะมาสัมภาษณ์ด้วยตัวเอง นี่ไงครับ มาพอดีเลย
นี่มันปีเตอร์กับยายพนักงานคนเมื่อกี้นี่ เขาก็เป็นพนักงานกันทั้งสองคนไม่ใช่เหรอคะ
เอ่อ พนักงานคนเดียวครับ อีกคนเขาเป็นประธานบริษัท
เธอเป็นประธานบริษัทเหรอ
ไม่ใช่หรอกค่ะ ท่านประธานคือคุณปีเตอร์ต่างหาก
ฮะ ปีปีเตอร์เป็นประธานบริษัท
ใช่ ฉันเอง ตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นไปได้ไงอ่ะ แกจนแล้วแกก็เป็นลูกภารโรงไม่ใช่เหรอ มาเป็นประธานบริษัทได้ยังไง
ถึงฉันจะเคยจน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะมีอนาคตที่ดีไม่ได้ จะรวยหรือจะจน มันวัดค่าความเป็นคนไม่ได้หรอกนะ ปะนัน
ใช่ค่ะท่านประธาน
หืม
หยุดทำกิริยาต่ำๆแบบนี้กับพนักงานของผม คุณปานัน ฉันเสียดายที่นิสัยของเธอมันไม่ได้ดีเหมือนกับความสามารถที่เธอมีเลย
ปีเตอร์ เราเราเป็นเพื่อนกันไง รับฉันเข้าทำงานที่นี่เถอะนะ ฉันเทงานที่อื่นไปหมดแล้วด้วย
เสียใจด้วยนะ แต่ว่าฉันไม่เปลี่ยนใจหรอก ฉันไม่รับเธอเข้าทำงานที่นี่ คุณกันพศครับ
ครับ
เดี๋ยวผมรบกวนคุณเปิดรับสมัครเลขาคนใหม่ผมด้วยนะครับ
ได้เลยครับ
ขอคนที่ไม่มีนิสัย ชอบดูถูกคนอื่น เหมือนคนนี้ด้วยนะครับ ขอเชิญคุณปาหนันกลับไปที่ที่สูงส่งของคุณเถอะนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะที่นี่คงไม่สูงพอสำหรับคนแบบคุณแล้วค่ะ
ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอม ฉันจะฟ้องพวกแก พวกแกทั้งหมดเลย
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้
ถอย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล
บาป
ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน